นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ปีนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เราก็จะพามาชม ต้นคะน้านะคะ วันนี้เราจะพาเข้าป่าคะน้าค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะก็มีเวลานิดนึงนะคะ ต้นคะน้ากำลังสวยค่ะ นี่เลย นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อนี้ไปเก็บผัก ผักคะน้านะคะ ผักคะน้าไปเก็บรับนะคะ เก็บผักคะน้าปีแรก ครั้งแรกของปีนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าคุณนะ หอบบักง่ายหนึ่งพี่น้อง ก็ เบิ้งนะคะ เอามาทั้งทั้งหักทั้งต่อแบบ ปีนี้แบบเอ่อ มันแรงค่ะ มันแรงแบบมันคือจังมันสีกระแดงนี่แหละค่ะพี่น้อง เนี่ย ก็คือ เราก็สามารถเอาไปผัด ได้นะคะ แต่ว่า คือจังต้นเพิ่นบ่ค่อยอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ นะคะ เพราะว่าเบิ่งค่ะ เบิ่งเพิ่นจะขึ้นออกดอกแล้วแหมเนี่ย เนี่ย เหมือนจะออกดอกออก ออกดอกแล้วออกแหนงออกดอกเยอะมาก ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือ อ่า เพิ่นขาดน้ำค่ะพี่น้อง เพิ่นจะขาดน้ำนะคะ ก็เท่ากับกินได้นะคะ ทั้งใบ ทั้งต้นทั้งใบทั้งลำต้นเนาะค่ะ นี่เลย นะคะ ถ้าแก่หลายเขาก็บ่เอาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า มัน สิบ่แซ่บนะคะ นี่นะคะ ถ้าจะเอาผัดหรือเอาไป ออมนะคะเนาะ เอาไปผัดหรือเอาไปออมนี่ก็ ต้องลอกออกก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่เลย เนี่ยเพิ่นออกแหนงแบบนี้ค่ะ อ่า ถ้าเพิ่นออกแหนงประมาณจังสี่น่ะ เอ่อ ทางบ้าน นะคะ เพิ่นจะบอกว่า เพิ่นบ่พอน้ำนะคะ เพิ่นกระแดงน้ำนะคะ แต่ว่าแต่ยังดีค่ะที่ยัง กลับมาทันได้เก็บคะน้านำอยู่ค่ะ เก็บคะน้า อ่าเฮาบ้านเฮาจะเอิ้นกวางตุ้งจะเอิ้นคะน้าก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอันเนี้ย เวลาเอาไปผัด เอาไปออม เบิ่งต้นเพิ่นค่ะก็แซ่บคือเก่าค่ะเบิ่ง เบิ่งต้นโอ้ยเพิ่นน่ะ เอ้ยอันนี้เห็นบ่ค่ะเพิ่นออกแหนง นะคะออกแหนง ออกแหนงค่ะ หาลังหม่องก็ บ่ทันได้ออกนะคะหาลังหม่องก็ออกแล้วก็แล้วแต่สภาพ อากาศของแต่ละพื้นที่เนาะเนาะว่า เพิ่นอุดมสมบูรณ์น้ำขนาดใด อันนี้ก็แบบถ้าแก่เฮาก็บ่เอานะคะนี่เฮาก็ลอก ออกแบบนี้เลยค่ะออกแบบนี้เลย เนี่ย อืม ถ้าแก่เฮาก็บ่เอาจ้า เฮาก็สิเอาแต่อันอ่อนๆเพราะว่าตอนเก็บนะคะมันมืดค่ะช่วงนี้ ก็เลิกงานมาแล้วจังไปเก็บค่ะก็ฟ้าวเก็บ นะคะ ช่วงนี้อาจจะ เอ่อ สองทุ่มสามทุ่มกับว่าในมืดนะคะแต่ว่า กำลัง โพล้เพล้บ่เพิ่นเอิ้นว่า โพล้เพล้บ่พี่น้อง ก็แก่นะคะ อันนี้แก่แล้วก็เลยบ่เอา นี่ถ้าเราจะเอาไปเฮ็ด ผัดเฮ็ดอ่อมนะคะเราก็ต้องลอกออกก่อน เนี่ย เห็นบ่ค่ะใบเพิ่นก็ออกบ่สมบูรณ์ นะคะ รู้สึกว่าขาดน้ำนั่นล่ะค่ะฝนบ่ตกค่ะ ถ้าฝนตกนะคะต้นเพิ่นก็จะอ้วนรั่วเพิ่นก็ต้นใหญ่ลำต้นเพิ่นก็จะ อวบนะคะแล้วก็ใหญ่ นี่ นี่เลยอันใดกินบ่ได้เฮาก็เอาออกนะคะมันแก่เฮาก็เอาออก เก็บเอาแต่อันอ่อนๆ นะ ประมาณว่า กระแดงน้ำนะคะ เนี่ยเป็นคือกันหมดเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นเหมือนกันหมดเลยท่านใดบ่ท่านได้เก็บ อ่าหาลังมองก็ได้เก็บผักเสียนแล้วเนาะค่ะแต่ว่าทางนี้บ่บ่เห็นมีผักเสียน ตรงที่เคยเก็บก็บ่ออกไหมค่ะ กะ บ่รู้ว่าสิออกให้ได้เก็บบ่วูปีนี้หรือสิมีให้เก็บก็บ่จักบ่ฮู้คือกันนี่ค่ะ <coughs> แบบง่ายๆนะคะเนาะหักโปะหักโปะกะลอกออกจะเบิ่งว่ามื้ออื่นจะเฮ็ดเมนูหยังนี่หากินนะคะมีผักให้กินมีผักให้เก็บก็เก็บนะคะอ่ากินได้นะคะก็กินมาหลายปีคือว่าแล้วอ่าลงคลิปปีใดก็บอกปีนั้นอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าบางคนเพิ่นอาจจะบอกว่ามันกินบ่ได้นะคะสำหรับคนไทยเฮากินได้เบิดค่ะพี่น้องคนไทยเฮากินได้เบิดกระทั่งซื้อผักเฮาก็ยังแปลงให้เขาเจ้าอยู่นะคะแต่ละหม่องก็เอิ้นบ่คือกันเด้ค่ะผักนี่ก็ได้ห่าลางคนก็เอิ้นว่าผักคะน้าห่าลางคนก็เอิ้นว่าผักอ่าผักอะหยังล่ะผักกวางตุ้งผัดว่าเอ้าก็เลยบ่รู้ว่าสิว่าจั่งใดนำนะคะนี่อันนี้เบิ่งค่ะกระแดงบ่กระแดงสั้นกะเนี่ยค่ะออมคือสิแซ่บพี่น้องเบิ่งผัดน้ำมันหอยก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้องอันใดก็กินได้เบิดกินได้อีหลีเด้อค่ะกินเพราะว่ากินมาหลายปีแม่กินแล้วก็บ่เป็นหยังเด้อล่ะแต่ว่าฝรั่งนะคะเพิ่นบอกว่าอย่ากินเขาฉีดยานะคะมีสารเคมีว่าซั่นว่าอันเฮาก็เก็บหม่องที่มันบ่ถูกยาก็สิถูกอยู่นั่นแหละค่ะแต่ว่าเฮาก็ต้องแช่อันเนี้ยที่เฮ็ดแล้วก็บ่ทันได้บอกบ่ทันได้บอกพี่น้องเนาะค่ะว่าเฮาอ่าเฮ็ดแบบนี้แล้วนะคะเฮาทำความสะอาดต้นแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเป็นตอนตามที่เฮาต้องการเฮาก็เอาไปแช่น้ำนะคะแช่น้ำโดนๆนะคะแช่น้ำเกลือนะคะแช่น้ำส้มนะคะฆ่าเชื้อเนาะค่ะเนาะอันนี้คือแช่ไว้โดนเติบนะคะสำหรับผู้คนอื่นนะคะมีวิธีแบบใดที่จะล้างสารพิษเฮาก็เฮ็ดได้นะคะบ่จำเป็นต้องเฮ็ดคือกันนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็มีวิธีของอ่าแต่ละคนเนาะค่ะเนาะที่ใส่ในการทำความสะอาดผักต่างๆเนาะค่ะเนาะนี่นะคะเห็นบ่คะเป็นแหนงแล้วนะคะเป็นแหนงแล้วนะเพิ่นอาจจะบ่ทันได้แก่นะคะพี่น้องนี่แต่ว่าเป็นทรงแข็งๆไหมค่ะก็เลยบ่เอาเป็นกระแด้งน้ำน่ะนั่นล่ะก็เลยบ่เอา บางสวนอาจจะสวยนะคะ อาจจะยังสวยงามอยู่ นี่ เขาก็พอดีได้ นะคะ นี่ โอ้ยถิ่มเครื่องนึงได้เครื่องนึงพี่น้อง ถิ่มหลายก็ได้อีกนะคะ เพราะว่า เอาแต่อันแก่ๆ ฟ้าว เลิกงานแล้วฟ้าวยานมืดค่ะ ขั้นเอาไปออมออมนี่ค่ะ เอาไปออมมาสั่นเอาไปออมนะแซ่บๆเด้พี่น้อง ออมใส่หมูหรือใส่ไก่ก็ได้บ่ต้องใส่หมูหลาย ออมกินผักนี่แหละค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะค่ะเนาะแซ่บ นี่ค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเขาจะไปแช่ น้ำนะคะ เพื่อล้างสารพิษนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ ก็เป็นกรรมวิธีของแต่ละคนนะคะเป็น เห็นบ่คะนี่ อวบค่ะอ่อน นะคะยอดอวบขนาด นี่ เอา อ้วรั่วอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ อ้าว ก็พอดีนะคะได้ออมหนึ่ง พ่อเฮ็ดกับข้าวเพิ่นก็สิยุบลง เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิได้เฮ็ดมื้ออื่น หรือสิแช่ไว้นะหรือว่าเป็น เมนูของมื้อต่อไปค่ะ เบิ่งก่อน ว่าสิเฮ็ดหยังกินมื้ออื่น แต่ละมื้อคิดหาแต่แนวกิน นี่ค่ะ เพราะว่า ต้องวางแผนแต่ละมื้อแต่ละเว็น ค่ะ นี่ นะคะยอดอ่อนๆนะคะ อันซุ่มที่ นี่มากอะเดี๋ยวเราเอาไป ถิ่มในถังขยะในวีโอนะคะ นี่ค่ะก็คือนี่ได้เท่านี้นะคะ ได้เท่านี้ถิ่มเท่านี้ค่ะคุณนะถิ่มไลฟ์ก็ได้เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้นะคะสาวแบมต้องลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย